สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเจี๊ยบและเพื่อนๆแฟน Jujutsu Kaisen ทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์ช้าเกินรอของเราใน อี พี นี้ จะมาทำการแกะนานามิและโกโจนั่นเองครับทุกคนกล่องดำด้วยนะจ้า มาทุกคนก็หลังจากที่ได้ดูอนิเมะตอนล่าสุดไปนะครับนานามิเท่มากนานามิโคตรเท่นานามิแม่งสุดยอดคุณลุงแม่งเท่จัด เรียกคุณลุงด้วย นานามิแม่งเท่โคตรโคตรโคตรดีเฮีย คือแบบแม่งสะใจมากตัวนี้ผมเป็นตัวที่แบบผมอยากให้โดนกระทืบมานานละในที่สุดก็ถึงสักทีนะครับผมโอเคหลังจากดูในมังงะมาก็รู้สึกว่าถ้าทำเป็นอนิเมะมันน่าจะทำได้ถึงใจมากแล้วมันก็ถึงใจผมจริงๆนะครับผมสุดยอด ทีมงานเลยแม่งสุดจริงๆครับผมนะครับผมโอเคก็ก่อนไปเปิดกล่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไปด้วยนะจ๊ะโอเคมากครับผมก็ตัวที่ผมจะแกะก่อนเลยเนี่ยคงต้องเป็น นานามินะครับผมตัวเอกของเรานะครับเอ่อโกโจโดนผนึกก็ทีหลังนะครับผมโอเคมา นานามินะครับผมนี่ดูตัวกล่องกันเลยนะครับนานามิกล่องดำนะครับผมนี่ จะเป็นสีเหลืองแบบแถบเหมือนกำลังฟันฟึบแหมนี่จะเป็นแถบสีเหลืองแบบนี้นะครับผมนี่ เชดโดหล่อๆเชด เป็นอีกหนึ่งตัวเมนผมนะครับอืมแต่ในอนาคตก็ <laughs> ไม่พูดดีกว่าโอเคมาแกะทุกคน ข้างในกล่องนะครับก็จะเป็นนานามินะครับทำท่าฟันอยู่แล้วก็ตัวนานาขาของนานามินะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อตัวแบบบังตอนานามินะแล้วก็จะเป็นฐานนะครับผมมาแกะกันทุกคนแป๊บนึง โอเคครับมานี่ดูนี่ก่อนเลยนะครับบังตอนานามินะครับผมว้า เฟี้ยวบังตอนานามิเฟี้ยวนี่โคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็ต่อกับมือแป๊บนึงยังไงเออ ฮึบ ฮึบนี่ได้เลยนี่เฟี้ยวจัดดูหน้านานามินะครับผมเชดโด โอ้ทรงผมทรงผม เนียบ เชี่ย โอ้เฟี้ยวแต่ว่าเขาไม่ได้ทำดวงตาใช่ป่ะเขาน่าจะทำทึบไปเลยใช่ไหม เหมือนเขาทำทึบไปเลยนะครับเขาทำสีเขียวทึบไปเลยนะ ไม่ต้องทำตาโอเค นะครับผมโอ้ เนคไทที่เอาไว้พันมือนะครับโคตรเท่ โอ้ สีไม่ตกงานดีไม่เหมือนตัวอื่นแล้ว <laughs> อย่าบอกนะ นานามิคือลูกรักงั้นเหรอ โอ้ตัวอื่นสีตกเยอะอยู่นะทุกคนแต่ว่านานามินี่ไม่เลยนะครับ ขนาดผมอ่ะของซูกุนะยังไม่ค่อยสวยเลยนะครับแต่ของนานามิผมสวยเห็นปะมีลายนิดเดียวเห็นไหมล่ะ เออ แล้วก็อย่างอื่นอ่ะโอ้รายละเอียดดีว่ะโคตรดีเลย เข็มขัดนะครับผมโอ้พอบอกสีไม่ตกปุ๊บแม่งตกทันทีเลยนี่ดูดูดู พอกูพูดปุ๊บ เหมือนมึงหักหน้ากูอ่ะนี่เรียบร้อยเลยเป็นไง ตกเลยนี่ก็ตกเออแต่นิดเดียวไม่เป็นไรให้อภัยได้โอเค ท่อนบนเท่ก็พอละท่อนล่างช่างมันนะครับผมโอเค นี่ รองเท้า สีน้ำตาลสวยขอ โคตรสวยนานามิตัวนี้ไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้นะครับต้องต่อกับฐานนะทุกคนอ่า ส่วนฐานเนี่ยนะอ่ามันจะมีร่องอยู่นะครับไม่น่าจะไม่น่าจะยากสำหรับทุกคนนี่ท่าแม่งโอ้โหคือแบบเฮ้ยชบเฮ้ยท่ามันจะเท่เกินไปหรือเปล่า เอ้ย นี่มันเกินหน้าเกินตาโกโจซาโตรุมาหรือเปล่านานามิคง เฮ้ย เฟี้ยวอ๋อ เอ้ยมันเท่เกิน เกินปุยนะเกินปุยนะเออแต่แต่ตรงกางเกงนี่ไม่ให้อภัยตรงเข็มขัดเนี่ยกูให้อภัยไม่ได้จริงๆนะแต่ว่าแบบ แต่เชี่ยท่าข้างบนแม่งก็แดกขาดเนี่ยถ้าหันหลังงี้อ่ะไม่เห็นเข็มขัดละยังต้องโคตรเท่ สุดยอดนี่อยู่งี้เลยดีกว่าเท่เลยเท่ไปเลยจบๆเดี๋ยวมันจะแทงหน้าโกโจดิเอาฝั่งนี้แล้วกันโอเคครับผม <laughs> มาดูตัวโกโจเอ้ยทำไมโกโจรู้สึกมันหนักกว่านานามิวะทุกคนเออทำไมโกโจมันดูหนักกว่านานามินะครับนี่ตัวกล่องโกโจนะครับก็จะเป็นท่าโกโจกำลังกางอาณาเขตนะครับผม นี่ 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 ยังไงดูถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะจะแกะเลยทุกคน ข้างในกล่องนะครับก็จะมีโกโจซาโตรุด้านบนนะครับด้านล่างนะครับแล้วก็ฐานแค่นั้นไม่มีอะไรละ <laughs> ทำไมหมดไวจังอะมีแค่นี้เองเหรอแกะแป๊บ figure หลังๆแม่งทำมาเหมือนไม่ให้เราเล่นอะไรเลยทุกคนแม่งเลย ผมก็ไม่สวยเห็นไหมของโกโจดูนะ เออผมขออนุญาตต่อเลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับผมนี่ ผมโกโจนี่ดูดิของนานามิโคตรสวยแล้วผมอะโกโจดูแบบเป็นแบบ เหมือน เออเกรด monster มันเหมือนพวกเกรด monster ทุกคนเออ เกรดสัตว์ประหลาดอะไม่เหมือนผมอะ ทั้งที่เวลาปล่อยผมลงมาก็ผมสลวยสวยแต่ว่าคือแบบ อ้ายกลายเป็นผลมอนเป็นแบบผม monster ผลผม <laughs> ผม monster ไปซะแล้วเออ เออแต่ว่าพัตตาโอเคนะครับ ตรงหูนะครับผมอ่าโอเค อ่าสวยอยู่มาดูที่นิ้วดูที่นิ้วอ่าความผิดพลาดจะอยู่ที่นิ้วหรือไม่ นิ้ว ทำออกมาได้ดีนะครับผมโอเค นิ้วไม่แย่นิ้วไม่แย่นะครับผม แล้วก็ชุดก็จะเป็นสีดำหมดเลยไม่มีอะไรเลย อืมมีมีนิดหน่อยนะครับแต่โอเคนะจ๊ะ อ่า รวมๆแล้วที่นะครับโกโจซาโตรุตัวนี้แล้วก็ยืนได้นะทุกคนเออยืนได้แต่ว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> เพราะว่าทุบปุ๊บก็ล้มปั๊บนะครับแต่ว่ายืนได้ยืนได้นะครับเพราะว่าฐานโกโจมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ฐานโกโจกับนานามิเนี่ยดูนะทุกคน ฐานโกโจใหญ่มากนะครับผมไม่รู้ทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้ทั้งที่มันก็ยืนโง่ๆธรรมดา <laughs> ขอโทษขอโทษมันก็ยืนเก๊กของมันธรรมดาเฮียยืนโง่ๆว่ะโทษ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 ติดติดติดขอโทษนะแฟนโกโจทุกคนผมขอโทษนะครับผม <laughs> แต่ว่าทุกคนก็อ่ะก็ดูอะว่ามันใหญ่เกินไปไหมมันใหญ่เกินฐานอะเท่านานามิก็ได้ทำไมใหญ่ขนาดนั้นน่ะมันโอเวอร์อะไรขนาดนั้นน่ะเออ กลางอาณาเขตเหรอหรือไงเออ นะครับผมแล้วก็ดูขนาดตัวแล้วรู้สึกว่าค่ายนี้นะทำขนาดตัว figure ได้แบบไม่ไม่ไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าโกโจกับนานามินก็ ความสูงก็พอๆกันนะครับผมแต่ว่าดูหัวของโกโจกับหัวนานามินก็หัวโกโจจะดูใหญ่กว่านะครับไม่เอ่อไม่นับเรื่องทรงผมนะแต่ว่าหัวดูใหญ่กว่านะครับผมโอเค มา ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครชอบตัวไหนก็ไปหาซื้อเอานะครับผมก็รู้สึกว่าเมนโกโจก็ต้องเก็บนะเพราะตัวนี้ผมถามว่าสวยไหมสวยนะครับตัวนี้สวยนะครับแต่ว่าติดที่ผมมันจะเป็นเหมือนเหมือนเกรด monster นิดหน่อยแต่ว่า อย่างอื่นทำดูดีนะครับโอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมกดติดตามไปด้วยมีคลิปใหม่ๆจะได้รู้นะจ๊ะแล้วก็อยากให้พี่รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับถ้ามีเดี๋ยวรีวิวให้ถ้าไม่มีก็รอไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> เพราะนี่คือแกะช้าเกินรอนั่นเองแกะโชว์ช้าเกินรอครูชื่อจำชื่อรายการตัวเองไม่ได้คิดดูดิแกะโชว์ช้าเกินรอนั่นเองนะครับผมช้าจนมึงไม่อยากรออ่ะ <laughs> โอเคครับแล้ววันนี้ไม่จริงๆแล้วบายบีครับตอนนี้